Get to me. Throw your sticks and your stones. Go break all of my bones. You won't ache my
สวัสดีค่ะ ติ๊ก กลิ่นสีทำนายดวงของลิซ่า BLACKPINK ค่ะ บอกว่าแค่ดูจากตัวเลขเท่านั้น แม่นจนขนลุกเลยทีเดียวค่ะ ขึ้นชื่อในเรื่องของความเป็นสายมูตัวพ่อและดูดวงแม่นมากๆค่ะสำหรับคุณติ๊กกลิ่นสีพิธีกรตลกชื่อดัง โดยล่าสุดค่ะ 25 เมษายน 2565 คุณติ๊กกลิ่นสีได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวชีวิตคู่ในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมค่ะ โดยเผยสาเหตุที่เลือกภรรยาคนนี้มาเป็นคู่ครอง นอกจากความรักแล้วสิ่งสำคัญค่ะ คือต้องใช้ศาสตร์ของตัวเลขเลือกคู่ครองอีกด้วย ยอมรับต้องเช็ควันเดือนปีเกิดก่อนที่จะเริ่มพูดคุยกันด้วยละค่ะ ส่วนทางด้านของพิธีกรอย่างเจนนิเฟอร์ คิ้มค่ะ ที่อยากจะลองขอท้าพิสูจน์ความแม่นของคุณติ๊กกลิ่นสี ซึ่งให้ดูดวงสดกลางรายการ โดยมีเพียงเลขวันเดือนปีเกิดของบุคคลนิรนามเท่านั้นค่ะ และที่ทางรายการเลือกมานั้นค่ะ คือวันเดือนปีเกิดของไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK หรือลลิสามโนบาลนั่นเองค่ะ ส่วนคำทำนายจะแม่นขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ โดยบอกว่าพื้นดวงและอุปนิสัยของคนที่เกิดวันที่ 27 มีนาคม 2540 เกิดวันพฤหัสบดี คนนี้นะ เขาพลัดพรากมาตั้งแต่เยาว์วัย เขาเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่าง ชีวิตคนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้ง และเป็นคนคิดการใหญ่ เขากล้าจะตัดสินใจจะไปต่างแดน เพื่อไปทำงานกับคนต่างชาติ เป็นงานที่เกี่ยวกับตัวเขาโดยเฉพาะ เรียกง่ายๆ เป็นศิลปิน คนนี้ดัง นิสัยเขาดูแล้วเป็นคนโอเคนะ เป็นคนมีเหตุมีผล มีหลักการพอสมควรค่ะ ทั้งนี้การทำนายดวงจากวันเดือนปีเกิดของคุณติ๊กกลิ่นสียังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ สามารถติดตามเรื่องราวนี้ได้ในรายการเมาส์อยู่กับปาก อยากอยู่กับคิมทางช่อง YouTube ได้เลยค่ะ
But I'm a heavyweight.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 